รับไปซะ มังกรทะยาน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เล่นไอรีนี่ง่ายมากครับปาดาวกระจายโดนทุกอย่างจบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องโดนหลายตัวได้ ถ้าโดนตัวเดียวไม่จบ
ดาวกระจายปีศาจ
ว้าว
รับไปซะ ช่วยด้วย
First blood.
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
แต่เขาลำไวนะเมื่อกี้ลำไม่หลุดเลย
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
รุ่นนี้น่าจะลำในบ้านได้ แต่ไม่เป็นไร
Dragon and Slayer have ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ไปบวกให้
An ally has been defeated.
ดาวกระจายปีศาจ รับไปซะ เรียกหาข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
กำลังไป
ให้ฟิกมึงเลย
รวมตัว
ดาวกระจายปีศาจ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
หวังว่า สักวันหมอกเบื้องหน้าข้าจะจางหายไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยากฟันเล่นทีหนึ่งอาจจะทำให้เราตายได้เลย ถ้าเราประมาท
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
สายดึงอะ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ดาวกระจายปีศาจ
อันตรายจริงๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดาวกระจายปีศาจ
ว้าวมันติไม่โดนนะแต่ กูรู้สึกว่าตัวนี้เขาลำเร็วเกินไปว่ะ สายก็ดอย ปลาดอกขัดได้ก็อาจจะยังไม่ชนะป่ะ แต่เขาไม่มีดอกนิดเดียว
มังกรทะยาน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่ามีฟัน
An ally has been defeated. Enemy has been defeated.
รวมตัวป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Double kill.
รับไปซะ
ฟิกเกอร์โยก
ดังสายลม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ดาวกระจายริวโนอิคาริ
An enemy has been defeated.
<laughs> รวมกันเราอยู่แต่
รวมตัว
ไม่ใช่
โจมตี
ดาวกระจายปีศาจ
โจมตี
เงามืด
ฟลอเรนติโน
Ultimate.
วะไอ้แค่ทีมกู
รวมตัว
อ่านจังหวะดีจัด
ถอยก่อน
รวมกันเราอยู่ครับเมื่อกี้ ถ้าโดนลำหมูตายทีละคนครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพัง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ต้องกดคอมเมนต์
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
ได้กันติ
Shut down.
รับไปซะ มังกรทะยาน
You have defeated an enemy.
ดาวกระจายปีศาจ ดังสายลม
ไม่ต้องแบกไม่ต้องแบกตอนนี้แต่ว่า อุ้ย
ถอย
เริ่มไม่ต้อง
หวังว่าสักวัน
ถอย
หมอกเบื้องหน้าข้า จะจางหายไป
ถอย
รับไปซะ
ถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated. Your tower has been destroyed.
ตัดเลือดให้เยอะแล้ว ก็ยังไม่พอ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเชี่ยเกือบโดนนะ อุ้ย
An enemy has been defeated.
โจมตี เวเรส
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
An ally has been defeated.
มันคือความเชื่อ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Enemy double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Double kill. Your tower has been destroyed.
กลับไปกันบ้านก่อน
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มังกรทะยาน
You have been defeated.
ต้องห้ามไม่ฟอร์เรนลำฟรีอ่ะเราเสียของฟอร์เรนไปเยอะอยู่
ริวโนอิคาริ
ถอย
กัน
รับไปซะ
Ultimate.
ดาวกระจายปีศาจ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Double kill.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
รับไปซะ
กำลังไป Dark Slayer ยังไม่เกิด Dark Slayer ยังไม่เกิด
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Your team has destroyed a tower.
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
มีอีกไหม
Infinite Slayer
พลังของมันกำลังเรียกหาข้า
Your team has destroyed a tower.
ฟลิกเกอร์ยังไม่พร้อม
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
โจมตี คีรา ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ดังสายลม
You have defeated an enemy.
เลนดัก รวมตัว
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated. Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ข้างกูเหมือนกัน ชิบหาย
Shut down. Ultimate.
โอเคแวนการ์ดทำดี ไอ้ฟอร์เรนตัวเดียวมันทำอะไรได้ตอนนี้มันต้องเล่นแล้วมันไม่มีทางเลือกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
รับไปซะ ดังสายลม มังกรทะยาน
Onslaught.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดาวกระจายปีศาจ ริวโนอิคาริ ดังสายลม
An enemy has been defeated.
เงามืด การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
แป๊บนึงกูจำเบฟกัน
แต่มันคือความเชื่อ
อีกรอบอีกรอบได้ไหม
โจมตี Dark Slayer
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
ป้อมในของเราถูกโจมตีฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
รับไปซะ
มังกรทะยาน พลังของมันกำลังเรียกหาข้า
You have defeated an enemy. Ultimate. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เอาไปเอามัน
ริวโนอิคาริ
รวมตัว
มีเจ็ดรอดไปเฮีย
Shut down.
เฮียดิ้นชิบหายเลย
โจมตี
ดังสายลม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียง
โจมตี
ลำพังได้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตี
มังกรทะยาน
โอเคครับ กูช้าไปนิดนึงว่ะเมื่อกี้ my bad ว่ะ
รับไปซะ
รวมตัว
An ally has been defeated.
ริวโนอิคาริ ต้องปกป้องเกาะแห่งสายหมอก
Enemy ultimate.
ไอ้เหี้ยตึงมากไอ้เหี้ยเล่นกันเดือดมากแล้วคีบ้านต้องการอีกโอ้โหสุดยอดเวฟที่เราทำไว้มันสร้างผลงานแล้วหยานเดี๋ยวเวลาโชว์ ไม่เป็นไรเอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน กูเชียร์ก่อนตอนเนี้ยกูไม่เน้นสู้แล้วเชียร์ก่อน ได้ตัวนี้ได้ ค่อยๆเล่มค่อยๆไหลค่อยๆไหล โอ้โหไอ้ที่กำลังเร็วเหลือเกิน
ปรับตัวและก้าว
An ally has been
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
An enemy has been defeated.
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิด
โอ้เขาตายเพิ่ม
Double kill.
ชอบ แต่มันคือความเชื่อ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
โอเค ล่วงสี่
Double kill.
เวเลสตัวเดียวเฮียถ้าเกิดเอลสูไม่ตายก็จบแล้ว แค่นั้นแหละ
Nice assist.
GG ครับตอนนี้ เล่นกันตึงเหลือเกิน เมื่อกี้ดอยไม่ได้กะรอดนะกูกะให้ไวโอตายไม่อยากให้มันรอดแข่งกันเหมือนชิงแชมป์ <laughs> ใครบอกอยากดูไอริคูก้านี่ไง
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งมั่นของข้าในการต่อกรกับความ
เป็น ไอริ ดูก้าไปก่อน ตอนนี้ไอริมันโอเคที่มันล้วงพวกเตียวกับไวโอง่ายมันก็เลยน่าหยิบมานะครับ ส่วนเจอฟอร์เรนสู้ไม่ได้ยอมแพ้ไปเถอะแม่งลำโคตรไวเลยคนเนี้ยประมาทไม่ได้เลยดอยแตะตัวฟอร์เรนน้อยมากเลยคือถ้ามา ulti ไม่ว่าวดอยไม่สู้เลยนะแต่ scale late game มาดีกว่าแล้วเตียวมัน late game เมื่อยละ